สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้พบกับ The Ragnarok ครับสำหรับ The Ragnarok ที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันครับเป็นเซิร์ฟ CBT ของเกาหลีนะครับเพิ่งเปิดมาแล้ว วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ผมเริ่มเล่นนะและวันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับโดยผมเนี่ยเล่นสาย Wizard นะครับเดี๋ยวจะรีวิวตัว Wizard ไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลย จะมาอธิบายในส่วนของเรื่องของค่า status อัพ skill อย่างไรครับใส่ค่า status เท่าไหร่ และก็ในส่วนของเรื่องของอุปกรณ์หาจากไหนมาใส่นะครับช่วงเราเริ่มเร่งเลเวลมาช่วงเริ่มต้นเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการ์ดครับเกมนี้เนี่ยการ์ดมันค่อนข้างหลากหลาย เราจะใส่อะไรดีจากที่ผมได้ test มานะครับผมในการเล่น CBT ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่าเซิร์ฟไต้หวันนะครับเพราะว่าไต้หวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษเลยนะเรื่องของค่าสถานะเราต้องไปแปลอีกนะครับผมแต่ว่าในส่วนของเกาหลีเนี่ยเวลาเราเข้าไปดูในส่วนของการ์ดเนี่ยการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยเขาบอกให้เราเป็นแบบว่ามี คำศัพท์ของค่าสถานะเลย อย่างเช่น ATK แบบนี้นะครับบวก1อย่างนี้นะพวก DEX พวกอะไรนะครับแล้วเวลาเราที่เราจะยัดคัมภีร์อ่ะยัดสมุดของการ์ดอ่ะมันก็เป็นแบบค่าสถานะภาษาอังกฤษให้เราเลยเราแบบว่าเลยเข้าใจง่ายนะครับผมซึ่งมันก็จะมี 3 สายนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมมาในส่วนของสายของ Wizard นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายว่า Wizard เนี่ยเล่นยังไงนะครับแต่ว่าในส่วนของสายเคลือบและก็ auto spell เนี่ยเล่นยังไงเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับในการเล่น Wizard ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ 8 บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24 ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา 35 บาทครับผมเอาละครับเราเข้ามาสู่ในส่วนของเซิร์ฟ CBT ของเกาหลีนะครับวันนี้เป็นวันที่ 2 จากที่เล่นมานะครับปกติแล้วนะครับมันก็จะสนุกหน่อยเพราะว่าตลาดเนี่ยมันขายออกนะครับเพราะว่าเราทันชาวบ้านใช่ไหมเราทันชาวบ้านเราก็เลยแบบว่าหาของหาอะไรมาขายในตลาดกลางได้ครับไม่เหมือนกับเซิร์ฟไต้หวันนะครับเราเข้าไปช้าเราก็ขายของเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมแต่ในเซิร์ฟของเกาหลีนะครับ CBT เนี่ยที่เราเริ่มเล่นเนี่ยมันค่อนข้างสนุกเห็นไหมครับก็ขายออกตลอดเลยนะครับของนะที่เราหาได้นะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกันนะครับในการดาวน์โหลดของเซิร์ฟ CBT เกาหลีณปัจจุบันนะครับยังโอเคครับเรามาพูดถึงในส่วนของเรื่องของค่าสถานะกันก่อนครับเห็นไหมครับในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างอ่านง่ายใช่ไหมเป็นค่าสถานะที่เป็นภาษาอังกฤษให้กับเราเลยนะครับผมในส่วนของ Wizard เนี่ย Wizard นะครับเราจะเล่นในส่วนของค่า INT เนี่ยผมแนะนำนะครับให้อัพตรงนี้เนี่ยให้มันถึงประมาณ 70 หน่วยอัพขึ้นไปเลย INT นะครับ INT เนี่ย70 อัพไปเลยได้ทั้ง MATK นะครับได้ทั้ง mana ได้ทั้งทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้ค่อนข้างดีนะก็ INT 70 อัพไปเลยนะครับส่วนที่2นะครับที่เราจะอัพรองลงมาก็คือในส่วนของค่า DEX ก็อย่างที่เรารู้ครับถ้าสมมุติว่า เราไปค่า2ค่า2เราเล่น Storm Gust เนี่ยมันค่อนข้างไล่ค่อนข้างยาวนะครับผมเราก็ต้องอาศัย DEX ครับ DEX เนี่ยแนะนำว่าให้อยู่ประมาณ 30 หน่วยนะครับผมตรงนี้นะ 30 หน่วยเนี่ยจะพอดีเลยนะครับในความเร็วของการไล่เราก็อัพ2ค่านี้นะครับอัพ INT ให้เต็ม 70 ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาลงในส่วนของ DEX 30 นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของเสกนะครับเสกเนี่ยถ้าเราเล่นสายแบบ full sup นะครับ full sup เนี่ยมันต้องอาศัยในส่วนของ 1 ก็คือค่า VIT นะครับตรงนี้นะ VIT กับ DEX นะครับผมที่ต้องอาศัยซึ่งกันและกันถ้าใครเล่นแบบว่าเสก support นะครับผมประมาณนี้นะเราก็จะเล่นในส่วนของ VIT แล้วก็ DEX นะครับอัพแบบให้ balance กันเลยนะครับจากนั้นเราค่อยไปลง INT นะครับเพื่อเอาพลังเวทให้กับเราด้วยเหมือนกันนะครับเราถึงจะสามารถฟาร์มได้เนาะใครที่อยากจะเล่นสายนะครับ auto spell เนี่ยก็จะอัพในส่วนของ INT เลยอัพ INT นะครับไปประมาณสัก 70-80 ยาวๆไปเลยนะครับให้ 80 เนี่ยผมมองว่าน่าจะโอเคและพอดีนะครับผมในส่วนของ INT นะแล้วก็ต้องมาแบ่งในส่วนของ AGI แล้วก็ Strength ด้วยเหมือนกันนะครับถ้า AGI เนี่ยเราก็ไปหาจากในส่วนของการ์ดมาใส่ก็ได้นะครับหรือเราจะเล่นในส่วนของ Strength เนี่ยจากการ์ดก็ได้นะครับผมถ้าเราจะเล่นนะและเรามาดูในส่วนของค่า skill แล้วกันนะครับค่าแรกเนี่ยถ้าเราเล่นวินะครับผมเราก็อัพ3 skill ช่องทางด้านขวาเลยนะครับ1เคลือบนะครับ2ไซส์นะ3ก็คือ Mana HP นะครับบวกให้เต็มเลยนะครับเต็ม 10 เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ skill ที่หากินที่สุดนะครับของ Wizard ก็คือ Soul Strike Soul Strike เนี่ยต้องอัพให้เต็มเลยนะครับผมเต็ม 10 เลย เพราะว่าสำหรับ Soul Strike นะครับก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมเนี่ยเวลาเล่นในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็จะใช้ Soul Strike ในแบบยาวๆเลยนะครับคือมันจบมอนง่ายทุกคนดูดิแค่ปล่อย Soul Strike 1 skill อ่ะก็จบมอนได้นะครับ1ฮิตเนี่ยประมาณนั้นนะครับผมถ้าเราจะเล่นนะก็มันใช้ยาวๆได้เลยอ่ะทุกคนประมาณนี้นะครับผมและในส่วนตัวต่อมาครับก็จะเป็นเสกเนี่ยอัพอะไรบ้างนะครับกับสาย auto spell นะครับผมก็จะอัพเหมือนกันเลยนะครับ1ก็คือเคลือบนะครับผม2ก็คือ Soul Strike นะครับและต่อมานะครับก็อย่างที่เหลือเนี่ยและแต้มที่เหลือเนี่ยเราก็อาจจะไปลงนะครับในส่วนของสายฟ้านะแล้วก็โคโบลนะครับผมลง 3 อย่างนี้เลยนะครับแต้มที่เหลือเนาะถ้าใครเล่นเสกหรือว่า auto spell นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill class 2 class 2เนี่ยผมมาเลือกสาย Wizard ดูนะครับผมตรงนี้นะในส่วนของสายเสกยังไม่มีนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันนะสำหรับค่า skill ของสายเสกนะครับถ้าใครจะไปสายสายฟ้านะครับก็อัพมาเลยนะครับเต็มหมดเลยนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเป็นสายไฟนะครับก็จะเป็นช่องนี้เลยนะครับอัพยาวๆเลยก็จะมี Fire Storm นะครับผมหลักๆนะที่หากินนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากจะมาเล่นสายน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งเนี่ยผมเล่นอยู่แล้วนะครับพวก Storm Gust นะครับผมประมาณนี้นะก็จะเป็น skill หากินเหมือนกันนะครับถ้าสรุปง่ายๆนะครับ Wizard เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในส่วนของภาคนี้เนี่ยในส่วนของการลงดันครับค่อนข้างง่ายนะครับผมดันเนี่ยดันมันก็จะมีดันหนึ่งนะครับที่ มอนเนี่ยมัน auto นะครับแล้วมันแบบว่าใช้ในส่วนของ wizard เนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมอ่ะผมลองให้ดูนะครับตรงนี้นะเขาจะให้เราเลือกการ์ดนะครับแล้วก็ไปลากมอนมาอย่างนี้ครับผมแล้วก็แค่เราใช้ skill หรือว่าเราจะใช้ไฟก็ได้นะครับนี่เนี่ยไฟบิล่านะครับเผาผ่านอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับคือดันนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่เราไต่ไปเรื่อยๆตามค่าพลังของเราครับเราอาจจะปล่อยไฟอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะ Soul Strike นะครับเก็บมอนอย่างนี้ก็ได้ครับผมเห็นไหม คือ wizard มันง่ายครับผม หรือถ้าใครจะเล่นเหมือนผมแบบเป็นสายน้ำแข็งนะครับ เราอาจจะแช่นะครับ ผมปึ้งแต่ว่าคือเวลามันไล่อะมันค่อนข้างใช้เวลานะครับผม 2.5 วิเห็นไหมStorm Gust อะแต่มันง่ายนะครับผมเห็นไหมมันเล่นง่ายแล้วก็เอา Soul Strike จบมอนอย่างนี้ครับผมคือถ้าเราทำบิวตัวละครมาหนักๆนะครับใส่การ์ดใส่อะไรดีๆอ่ะโอ้โหบอกเลยมันนะครับ wizard นะก็สนุกทุกภาคแหละนะครับถ้าใครเล่น wizard นะ มันขึ้นอยู่กับสาย มันขึ้นอยู่กับสายที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับบางคนเล่น auto spell นะครับก็จะไปอีกสายหนึ่งนะ ต่อมาครับเราไปดูเรื่องของการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยที่เราจะใส่นะครับอย่างที่บอกครับซึ่งเขาจะให้เรา1สล็อตนะครับมาอยู่แล้วนะถ้าเวลาเราดันหาอุปกรณ์นะครับเขาจะให้เรามา1สล็อตเราเนี่ยสามารถเจาะสล็อตได้นะได้4สล็อตนะครับผมที่เราจะเจาะนะแต่การเจาะเนี่ยมันค่อนข้างใช้เพชรเยอะนะครับแนะนำว่าช่วงแรกเราอย่าเพิ่งเจาะก็ได้ครับใส่1ใบไปก่อนนะครับเจาะเนี่ยมันใช้ครั้งละ100เพชรเลยนะถ้าเซิร์ฟเกาหลีนะครับแต่ถ้าเซิร์ฟไทยเข้าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะใช้กี่เพชรนะแรกนะครับที่อยากจะให้ใส่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะได้ในส่วนของ DEX แล้วก็ฮิตนะครับถ้าเราอัพดาวสูงๆนะครับสมมุติว่าอย่างนี้นะผมสามารถอัพ2ดาวได้ใช่ไหม2ดาวเนี่ยง่ายๆเลยครับเราแค่หาวัตถุดิบนะครับการ์ดที่คลาสเดียวกันนะของผมเนี่ยมันเป็นการ์ดคลาสกากๆเลยมันเลยอัพง่ายครับสามารถไปถึง7ดาวได้นะซึ่งมันเหมาะกับสายฟรีมากๆนะครับผมเราก็หาแค่วัตถุดิบการ์ดที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาอัพนะครับเห็นไหมมันก็เป็น2ดาวเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นการ์ด golem นะครับที่อยากจะให้ใช้นะสำหรับอาวุธนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอย่างนะมันอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ว่าฟังไว้ก่อนนะครับเผื่อเกมเปิดมาเราค่อยแบบว่าเล่นง่ายๆนะครับผมต่อมาก็จะเป็น golem นะครับ golem เนี่ยก็จะมี ATK นะบวก5แล้วก็ Def บวก2มันเอาไปใช้กับ auto spell นะครับถ้าสาย auto spell เนี่ยต้องการ golem ใส่อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันได้ ATK ใช่ไหมอีกการ์ดตัวหนึ่งที่เป็นการ์ดที่ไม่ใช่การ์ดสีทองก็คือการ์ดคลาส E นะครับก็จะเป็น Requiem นะครับ Requiem เนี่ยได้ MDef นะครับบวก2นะก็จะช่วยให้เราแบบว่ากัน damage เวทนะครับได้นะเอาเวลาไปตีมอนกับ PVP ได้นะครับผมการ์ดคลาส B ก็ต้องเป็นการ์ดตัวนี้นะครับการ์ดอัศวินนะการ์ดอัศวินเนี่ยมีความสามารถก็คือสามารถสร้างค่าความเสียหายต่อบอสได้นะครับ 5% นะซึ่งมันจะช่วยให้เราแบบว่าไปเล่นในส่วนของบอส dungeon อุปกรณ์ได้นะครับไป MVP ต่างๆได้ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยนะครับคอนเทนต์ในการตีบอสเนี่ยค่อนข้างเยอะนะภาคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดันอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการหาของแดงเนี่ยจำเป็นต้องใช้การ์ดบอสนี้จริงๆนะครับผมเพราะว่ามันสร้างค่าความเสียหายให้นะครับคือถ้าบวก 5 ได้นะครับผมนี่นะ5ดาวเนี่ยโอ้โหเ 15% ทุกคน แล้วเรามาดูในส่วนของแหวนดีกว่านะครับว่าแหวนเนี่ยเราจะใส่อะไรนะครับเดี๋ยวเราไล่ไปเลยนะแหวนเนี่ยอันแรกนะครับผมแนะนำให้เป็นเซรั่มนะครับผมเซรั่มเนี่ยก็ได้ DEX 2ใช่ไหมอันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Poison Spore นะครับนี่ Poison Spore เนี่ยจะได้ VIT นะครับถ้าใครเล่นสายเสกนะครับเสก sup นะโอ้โหบอกเลยนะครับก็เป็นการ์ดคลาสต่ำที่ค่อนข้างต้องเอามาอัพดาวให้เป็น 7 ดาวแล้วก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าจำเป็นจริงๆนะถ้าใครเล่นเสกนะครับเสกเนี่ยอาศัย VIT นะเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าสาย support full sup อยู่แล้วใช่ไหมจำเป็นจริงๆนะครับกับการ์ดนี้แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ์ดจระเข้นะครับจระเข้เนี่ยจะลดค่าความเสียหายทางกายภาพนะครับระยะไกลนะก็คือเอาไปกันธนูหรือว่ามอนที่ตีไกลนะครับผม 1% อันนี้จะค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับกับเสกมากกว่านะครับ สำหรับการ์ดนี้นะต่อมาครับก็จะเป็นการ์ดสีส้มนะครับหรือการ์ด Legendary นะครับการ์ดนี้ค่อนข้างหายากหน่อยนะก็ถ้าใครไม่ drop กับ AVP ก็เอาไปหาซื้อในตลาดก็ได้นะครับผมการ์ดนี้เนี่ยจะช่วยนะครับฟื้นฟูทั้ง HP และก็ SP นะครับเสกเนี่ยชอบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการลด cri dam ลงอีกด้วยนะครับ 2% นะสำหรับการ์ดนี้นะครับก็ค่อนข้างจำเป็นสำหรับสายวินะครับต่อมาก็จะเป็นการ์ดปลานะครับเล่นได้ทุกสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น wizard นะครับผมสาย damage นะหรือ auto spell นะครับก็เล่นได้นะครับผมแล้วก็สายเสกก็เล่นได้เพราะว่ามันให้ค่าที่ลดไล่ 50% นะครับตรงนี้นะก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับการ์ดนี้ถ้าใครได้มาเนาะก็จะ god ไปเลยนะครับการ์ดใส่อุปกรณ์นะครับถามบอกว่าภาคนี้เนี่ยการ์ดใส่อุปกรณ์พวกชุดพวกอะไรเนี่ยซึ่งมันก็ให้ค่า damage ด้วยนะครับอย่างเช่นเราไปดูในส่วนของการ์ดแรกนะครับถ้าเป็นการ์ดเสื้อนะที่ผมแนะนำนะครับการ์ดแรกก็จะเป็นการ์ดลูกหมาป่านะครับตรงนี้เนี่ยเอาไปใส่เสื้อนะครับแล้วเราจะได้ในส่วนของค่า INT นะครับถ้าเราทำให้ขึ้นมาสักประมาณสัก7นะเราก็ได้ INT เพิ่มนะครับตั้ง8เลยนะโหเอาเรื่องอยู่นะครับผมการ์ดนี้ก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับสายงบน้อยนะครับผมสายงบน้อยแล้วก็สายฟรีนะถ้าเราไปฟาร์มมาแล้วก็พยายามหาการ์ดนี้ให้ได้นะครับเป็นค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะเวลาไปใส่เสื้อนะครับที่นะเวลาเราฟาร์มเนี่ยมัน drop อยู่แล้วนะครับการ์ดพวกนี้แต่มันจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะอัพดาวมันได้ค่อนข้างสูงเท่าไหร่นะครับนี่สมมุติว่าเราได้มาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเราจะใส่เข้าไปนะครับได้ INT หนึ่งการ์ดเสื้ออีกการ์ดหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำในส่วนของการ์ด class A แล้วกันนะครับมันก็ถามว่าหายากไหมก็หายากนะช่วงต้นเกมเนี่ยหาแทบไม่ได้เลยนะครับเราต้องแบบประมาณแบบว่า ต้องผสมอะทุกคนเราถึงจะได้นะครับผมการ์ดแรกเนี่ยก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับผมเป็นการ์ดผีกะโหลกนักโทษนะครับผมนี่นะประมาณนี้ซอมบี้นักโทษเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงนะมันเป็นภาษาที่แบบว่าผม <laughs> ไม่สามารถอ่านได้นะครับผมขอแบบใช้สัญลักษณ์ละกันนะก็การ์ดนี้เนี่ยมันจะได้ MDEF นะครับนี่นะเป็นค่าตรง MDEF บวก4แต่ มันจะมีความสามารถอีกความสามารถหนึ่งก็คือรายละเอียดของมันก็คือ เมื่อได้รับค่าความเสียหายทางกายภาพนะครับ โอกาส 1%เนี่ยที่ศัตรูจะได้รับสถานะ sleep นะครับหรือหลับนะ เออว่ะดีนะครับผมเอาไว้ใช้ PVP ได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการ์ดคลาส A เหมือนกันก็จะเป็นม้าน้ำนะครับ เออ นี่ประมาณนี้นะครับผมการ์ดเสื้อนะ ซึ่งม้าน้ำเนี่ยมันจะให้ในส่วนของต้านทานนะครับ การแช่แข็งบวก 20%เลยนะ เอาไว้ใช้ PVP นี่แบบโอ้โห กันแช่ได้สบายนะครับ เออ เราไปกัน wizard ฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับ แล้วก็ลดค่าความเสียหายจาก สัตว์น้ำนะครับบวก1เปอร์นะฮะเอออันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีนะเอาไว้ใช้ PVP ได้นะครับสำหรับม้าน้ำนะอีกการ์ดหนึ่งครับก็จะเป็นการ์ดคลาส A แล้วกันนะครับผมการ์ดนี้เนี่ยถ้าเราไปใส่เสื้อมันก็จะค่อนข้างมีประโยชน์กับเรานะครับ การ์ดนี้เนี่ยก็มีค่าความสามารถคล้ายๆกันนะครับ เมื่อได้รับค่าความเสียหายทางกายภาพเนี่ยมีโอกาส 1%นะครับศัตรูจะได้รับการมึนงงนะครับหรือ stun สถานะมึนงงเลยนะครับผมแล้วก็ให้ค่าสถานะแบบตรงๆเลยนะครับก็คือ DEF บวก7โอ้โหอันนี้เนี่ยโคตรดีเลยครับถ้าเราได้มาใส่เสื้อนะต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่หัวนะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะคลิปนี้นะครับแต่ผมจะพยายามเอาให้มีประโยชน์ที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแรกนะครับที่ได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยครับผมสำหรับการ์ดนี้นะซึ่งการ์ดนี้มันก็ให้ Max SP นะครับหรือ Max Mana นะให้ 20 เลยนะครับเป็นค่าตรงไปเลยนะครับต่อมาครับขอแนะนำการ์ดคลาส B แล้วกันนะครับผมสำหรับการ์ดคลาส B ครับผมแนะนำการ์ดนี้นะครับซึ่งเป็นการ์ดที่ยอดนิยมมากๆนะครับถ้าเราเอาไปใส่นะสำหรับสาย wizard นะครับผมหนึ่งก็คือจะได้ค่า INT ครับและ 2 ก็คือจะได้เวลาลดไล่ดิลดลง 1%โอ้โหเอาเรื่องนะครับก็เป็นค่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 1%นะอันนี้ใส่ยาวๆไปได้เลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราทำได้นะครับผมสักบวก7สักบวก5นะครับผมทุกคนนะโอ้โหบวก5นี่แบบฟัดเลยนะเออถ้าใครได้การ์ดนี้มานะครับดูดิ โอ้โหลดไล่ 9%อะทุกคนแล้วก็ INT บวกอีก9นะเอาเรื่องนะครับผมยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับการ์ดนี้นะซึ่งผมชอบการ์ดซึ่งผมชอบภาคนี้มากเพราะว่าการ์ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเลือกใส่เฉพาะอาวุธที่เป็นพวก damage นะครับอย่างนี้นะอย่างหัวก็มีนะครับอย่างพวกชุดก็มีนะครับผมสาย damage เนี่ยถ้าเราเลือกให้ตรงสายนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับ wizard นะครับสำหรับมูรุกนะครับผมก็จะมีความสามารถหนึ่งก็คือให้ M ATK อยู่แล้วนะครับตั้ง 8 หน่วยเลยนะอันนี้แค่ดาวแรกนะครับ ATK 8 หน่วยนะแล้วก็ต้านทานนะครับ 20% สถานะความเงียบสถานะความเงียบเนี่ยเหมือนคล้ายๆแบบว่า โดนฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่ให้ใช้ skill อะประมาณนั้นนะครับผมนี่นะอันนี้ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับต่อมาครับขอแนะนำในส่วนของคลาส S ละกันนะครับผมคลาส S เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับเป็นค่อนข้างหายากมากครับที่ใส่หมวกเลยนะก็จะเป็นการ์ดฟาโลนะครับฟาโลเนี่ยจะการใช้ SP ลดลง 10% นะครับเมื่อเราใช้ skill นะอันนี้ค่อนข้างที่จะประหยัด mana เรามากๆนะครับจำเป็นจริงๆจำเป็นจริงๆครับสำหรับสาย wizard นะครับและก็ได้ค่าสถานะค่าตรงมาด้วยนะครับสำหรับ INT บวก5นะครับผมอันนี้นะถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าไม่แบบ สายสุลต่านนะก็บวก5ไปนะครับได้ INT มาตั้ง25นะโอ้โหแล้วก็ได้ลด AP 25% ทุกคน เอาเรื่องว่ะการ์ดนี้เป็นการ์ดเทพเทพสุดแล้วของการใส่หมวกครับทีนี้เราไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโล่นะเราไปดูโล่ดีกว่าครับเรามาเริ่มตั้งแต่คลาสนะครับคลาสต่ำเลยแล้วกันถ้าเป็นคลาส E นะครับในการใส่โล่ผมแนะนำนะครับการ์ดแรกเลยหอยทากนะครับหอยทากเนี่ยจะได้ def นะครับบวก2นะต่อมาครับก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับก็จะได้ M def จะได้ def 1นะครับแล้วก็ M def บวก1อันนี้นะก็ค่อนข้างดีนะครับเป็นการ์ดแบบระดับต่ำด้วยนะ ถ้าเราทำ7ดาวเนี่ยดูโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับก็จะเป็นการ์ดใส่โล่นะครับผมอีกการ์ดหนึ่งเนี่ยขอแนะนำเป็นการ์ดระดับ A ดีกว่านะครับการ์ดระดับ A เนี่ยการ์ดแรกนะครับนี่ก็จะเป็นออกนะออกเนี่ยจะได้ def บวก7นะครับแล้วก็จะสะท้อนค่าความเสียหาย 1% ที่ได้รับด้วยนะครับก็จะมีสะท้อนให้กับเราด้วยนะ 1% นะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะการ์ดปีฮอนนะครับที่มีความสามารถก็คือจะลดค่าความเสียหายทางกายภาพระยะไกลนะครับที่ได้รับเนี่ย 5% นะครับตรงนี้เนี่ยจะดีนะครับแต่มันจะไม่สามารถ ซ้อนทับได้นะครับผมสำหรับการ์ดนี้ก็ถ้าใครมีนะครับเป็นการ์ดระดับ B นะที่ค่อนข้างที่จะใช้แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการ์ดนี้ในการใส่โล่นะครับถ้าคุมเนี่ยการ์ดแรกเลยนะครับแนะนำก็จะเป็นการ์ดคลาส F นะครับนี่นะเราใส่ตรงนี้เลยก็จะได้วิทนะครับตรงนี้นะวิทบวก1ถ้าใครเล่นแบบเสก support นะครับผมนี่นะก็จะ โอ้โหดีหน่อยนะครับบวก7มาได้วิทตั้ง8หน่วยเลยนะครับค่อนข้างดีเนาะการ์ดแบบระดับต่ำเนี่ยบอกเลยนะครับโอ้โหมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับถ้าเราเอามาใส่แบบว่าให้ตรงสายกับตัวละครนะครับการ์ดผ้าคลุมนะครับก็จะเป็นการ์ดนี้เลยนะครับก็จะได้รับค่าความเสียหายทางกายภาพเนี่ยมีโอกาส 1% ที่จะเกิดนี่นะก็จะเป็นค่า skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยมันเอาเป็น skill ของสายวินะครับสาย wizard นะก็ถ้าใครไม่ได้เล่น wizard นะครับก็ไม่ต้องเอาสำหรับการ์ดนี้นะครับมาใส่การ์ดนี้เนี่ยจะมีความสามารถนะครับซึ่งมันก็จะใช้หลุมทรายนะครับอาจจะเป็น skill แบบว่าหลุมทรายนะสร้างหลุมทรายนะครับศัตรูที่อยู่ในโซนนะ AGI DEX นะครับก็จะลดลงนะความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะลดลง 50% ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ใช้ PP ก็ได้นะครับผมก็จะวางหลุมทรายเนาะ แล้วก็อีกการ์ดหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ์ดผ้าคลุมที่อยากจะแนะนำเลยนะก็คือ relic นะครับผมการ์ด relic เนี่ยมันจะลดค่าความเสียหายที่ไม่ใช่คุณสมบัตินะครับบวก 5% เลยนะครับอันนี้ก็เอาไว้ใส่ได้นะครับก็จะค่อนข้างดีนะทุกคนนะส่วนการ์ดต่อมาครับผมขอแนะนำไปที่รองเท้าแล้วกันนะครับในส่วนของรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู คลาสต่ำก่อนนะครับก็คือแนะนำว่าให้เป็นคลาส D นะครับการ์ดแรกนะครับอยากจะแนะนำก็คือการ์ดคลาส D ก็จะเป็นการ์ดของโซฮีนะครับโซฮีเนี่ยมันจะให้ max SP นะครับบวกมาอีก 5% เลยนะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะถ้า mana เรายิ่งเยอะนะครับก็บวกมาอีก 5% แล้วก็การฟื้นฟู SP นะครับของขวดนะขวดจา SP นะครับบวกไปอีก 1% นะอันนี้ก็จะดีนะครับสำหรับเรานะเป็นการ์ดแรกนะครับที่เราสามารถหาได้อยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ดนี้แล้วก็หามาใส่นะครับสำหรับรองเท้าการ์ดนี้เนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ combo กับ skill อีกครั้งนะครับก็คือเมื่อได้รับค่าความเสียหายนะครับ 1% เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้กับ skill นี้นะครับ 1% นะครับที่จะได้รับ Meteor นะ ของเลเวล5นะครับมันจะไล่พายุออกมานะเป็นพายุไฟนะครับ Meteor นะเลเวล5นะครับอันนี้ก็พลังป้องกันด้วยนะครับขึ้นมาให้กับเราด้วยนะเป็น def 20นะครับโอ้โหเยอะนะ โอ้โห แค่การ์ดแรกนะครับ แต่มันจะหายากหน่อยอ่ะคุณมันเป็นการ์ดเทพอ่ะมันหายากหน่อยนะครับผมตรงนี้นะที่เอาไปใช้ combo กับ skill อ่ะ แต่ก็ถ้าใครมีงบประมาณนะครับ ยังไงก็ต้องหามาใส่เพราะว่าเอาไว้เล่น end game ได้นะครับผม แล้วก็การ์ดรองเท้านะครับ อีกการ์ดหนึ่งการ์ดรองเท้านะครับ อีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดมูนนะครับผมการ์ดมูนเนี่ยมันหนึ่งก็คือแหละได้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับบวก200นะโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้นะครับในส่วนของค่า cri มาอีก 5 นะครับ เป็นการ์ดเทพอะทุกคนนั่นแหละการ์ดเทพนะครับ ใครที่ชอบวิ่งไวๆนะครับ หรือว่าเอาไว้ปล่อย bot นะ เอาไว้ไป bot ฟาร์มนี่โอ้โหวิ่งยุบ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 ฟาร์ม bot แบบโคตรไวนะครับผม Soul Strike ปั๊บวิ่งปั๊บนะครับต่อมาครับอีกการ์ดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นการ์ด S บวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเทพอีกแล้วนะ ก็จะบวก all stack นะครับบวกไป1เนี่ยทุก all stack เลยนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับค่าความเสียหายทางกายภาพนะครับ จะมีโอกาสที่จะกลายเป็นคิริเอะเพสอิเลสันนะครับ นี่นะเป็น skill นี้นะครับ ก็ใครเล่นเสกเนาะนะครับผมนี่นะใครเล่นเสกก็สามารถใช้ skill นี้ได้นะครับเอาละครับสำหรับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการ์ดการ์ดเนี่ยมันจะยาวหน่อยนะครับผมสำหรับการ์ดสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับใครที่อยากจะเล่นณปัจจุบันนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะ ยังสนุกอยู่นะครับ ก็ยังขายของออกแบบ มันสนุกตรงที่เราทันเพื่อนแล้วเราสามารถขายของออกได้นะครับผมตรงนี้แหละเราก็ได้เพชรของเรานะครับ มาทำตัวนะ ตรงนี้นะครับ เราอยากจะซื้อของแดงก็ได้นะครับเราอยากจะซื้อการ์ดมาทำตัวลองดู test ดูก็ได้นะครับ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยการ์ดราคาค่อนข้างแพงนะครับ ใครที่ drop นะพวกแบบว่าคาร์ด B คาร์ด A นะครับ ตรงนี้3,000 เพชรเลยนะทุกคนนะ ถ้าใครสามารถนะครับไป drop ได้ก็หาซื้อมาใส่มา test ดูได้นะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรวบรวมข้อมูลของเสกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วนของเสกนะ เดี๋ยวเอามาเล่นให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าจะเล่นยังไงนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ